สวัสดีครับกับพบการวิเคราะห์ฟุตบอลทีเด็ดสูงแรก VIP ครับ ประจำวันจันทร์ที่ 5 ครับกรกฎาคม 2564 ครับพบกันเป็นประจำเช่นเคยครับกับการวิเคราะห์ฟุตบอลสูงแรกครับตัว VIP ของผมบายเสือหนิงครับ ก่อนอื่นท่านใดที่สนใจเข้ากลุ่ม VIP ก็ @45over นะครับ @45over นะครับทักเข้ามาขอร่วมกลุ่มกันได้ครับ ในกลุ่มมีทัศนะมีเทคนิคมีตัวเน้นตัว VVIP ตัวที่ 1 ที่ 2 ที่ 3 ครับให้กับสมาชิกได้ร่วมลงทุนครับ วันนี้ก็ไปสรุปผลฟุตบอลเมื่อคืนครับตัว VVP ตัวที่ 1 ที่ 2 ที่ 3 ก็ทำกำไรกันไปได้ครับ ส่วนฟุตบอลที่เป็นตัวแข่งของทีมเสือ 45 นาทีครับก็ทำกำไรกันไปได้ทุกคนครับวินกันทุกคนครับ คือตัว VVP ตัวที่ 1 ที่ 2 ที่ 3 ครับได้มาจากพวกเราทีมเสือทุกท่านครับที่อยู่ด้านล่างจากตัว VP ครับลงมาครับเป็นคนคัดครับเป็นคนโหวตที่แอดมินคัดมาครับโหวตเพื่อเป็นตัวเน้นตัว VP ให้กับสมาชิกได้ร่วมลงทุนครับ ท่านที่สนใจเข้ามาลงทุนก็ @45over นะครับ @45over ครับทักเข้ามาขอร่วมกลุ่มกันได้เลยครับวันนี้ก็จะไปดูฟุตบอลตัว VP ของครับไปดูกันเลยครับว่าจะเป็นตัวไหนกันครับ ตัว VP ของวันนี้ก็เป็นฟุตบอลนอร์เวย์ดิวิชั่น2ครับเป็นการพบกันระหว่างโรเซนบอร์กบีครับพบ กับ FK คอเรนคัตครับคู่นี้ครับเตะเวลา 3 ทุ่มครับเวลาประเทศไทยของเรานะครับ ขออภัยครับพบกันระหว่าง F คือเลนคัตครับคู่นี้เตะ 3 ทุ่มครับตามเวลาบ้านเรานะครับ คู่นี้ราคาเปิดมาครับเป็นทีมเยือนครับ ต่อราคาลูกควบลูกครึ่งครับจ่ายน้ำ 0.90 ทั้งสองฝั่งราคาปัจจุบันครับ ต่อ1ลูกครับ เป็นทีมเยือนต่อ1ลูกครับจ่ายน้ำฝั่งเจ้าบ้านครับทีมรองครับ 1.03 จ่ายน้ำฝั่งทีมเยือนครับ 0.78 ราคาสูงครับเปิดมาสูง3ครับจ่ายน้ำฝั่งสูง 0.78 จ่ายน้ำฝั่งต่ำ 1.03 ครับ ราคาสูงปัจจุบันครับขยับขึ้นมาครับเป็น 3.25 ครับราคาสูงจ่ายน้ำฝั่งสูง 0.95 ครับจ่ายน้ำฝั่งต่ำ 0.85 ราคาพูครับมาดูราคาพูกัน ราคาพูปัจจุบันครับจ่ายเจ้าบ้านขออภัยราคาพูเปิดมาครับจ่ายเจ้าบ้านชนะที่ 5.50 เสมอ 4.50 และทีมเยือนชนะจ่าย 1.40 ราคาพูปัจจุบันครับยังจ่ายเจ้าบ้านชนะที่ 5.50 อยู่และจ่ายเสมอที่ 4.50 และก็จ่าย ทีมเยือนชนะที่ 1.44 ครับราคาพูนี้ครับเป็นราคาพูที่เจ้าบ้านจะเอาชนะราคาไปได้นะครับ ราคาพูนี้นะครับ เป็นราคาพูที่การันตีได้เลยครับว่าทีมเยือนครับ จะมาเปิดเกมบุกใส่เจ้าบ้านแน่นอนครับเพราะว่าเป็นราคาพูที่ว่าบอลต่อครับ จะเอาชนะราคานะครับในราคาพูนี้ครับ เรามาดูผลงานการพบกันของทั้งคู่คู่นี้เจอกันมา2ครั้งครับ นัดแรกต้องย้อนไปฟุตบอล กระชับมิตรเลยทีเดียวครับ เมื่อปี 2016 ครับ ครึ่งแรกครับ เป็นทีมเยือนครับที่ นำไปก่อน2-0ครับและจบ90นาทีที่ทีมเยือนชนะไปได้ครับ4-1ส่วนนัดที่2ครับเสมอกันไปที่0-0ครับ90นาทีนะครับ เรามาดูผลงานของเจ้าบ้านครับ10นัดหลังสุดครับมีประตูในครึ่งแรกครับ6นัดจาก10นัดแล้วก็มี2ประตูขึ้นไปใน90นาทีที่6นัดจาก10นัดเช่นกัน มาดูผลงานของเจ้าทีมเยือนครับ10นัดหลังสุดนะครับมีประตูในครึ่งแรกครับ6นัดจาก10นัดครับ แล้วก็มี2ประตูขึ้นไปใน90นาทีก็8นัดจาก10นัดครับสถิติค่อนข้างดีครับของทีมเยือนใน90นาที เรามาดูผลงานการทำประตูครับ5นัดหลังสุดนะครับ เจ้าบ้านครับ5นัดครับยิงได้แค่3ประตูเท่านั้นครับคือกองหน้ายิงประตูไม่ค่อยได้ครับเฉลี่ยนัดละ 0.6 ประตูแต่เสียไปถึง12 14 ประตูครับคือกองหลังร่วมมากๆครับเสียนัดละ 2.8 ประตูเลยทีเดียว ส่วนทีมเยือนครับ5นัดครับยิงได้11ประตูครับเฉลี่ยนัดละ 2.2 ประตู แล้วก็เสียเพียงแค่2ประตูเท่านั้นครับเสียนัดละ 0.4 ประตูครับโดยเฉลี่ยคือกองหน้าของทีมเยือนค่อนข้างคมครับแล้วก็ กองหลังของเจ้าบ้านค่อนข้างรั่วคู่นี้ครับ เปิดเกมใส่กันนี่ มีโอกาสเสร็จทีมเยือนครับเพราะว่าทีมเยือนก็ต้องการแต้มครับเรามาดูแรงจูงใจของฟุตบอลคู่นี้ครับ ฟุตบอลคู่นี้ครับแรงจูงใจจะอยู่ที่เจ้าบ้านขออภัยครับอยู่ที่ทีมเยือนเลยครับเพราะว่าเกิดทีมเยือนชนะคืนนี้ครับ แต้มของทีมเยือนครับจะขยับขึ้นไปอยู่ที่1เท่ากับที่1ทันทีครับเพราะว่าตอนนี้อยู่อันดับที่4ขออภัยตอนนี้อยู่อันดับที่3ครับมี9แต้มครับเกิดชนะคืนนี้ก็จะไปขยับไปอยู่ที่1ครับเท่ากับที่1 12แต้มครับ แต่ว่าต้องยิงให้เยอะนะครับเพราะว่าลูกได้ เป็นรอง ทีมอันดับ1ณตอนนี้ครับ ส่วนเจ้าบ้านครับอยู่บ๊วยเลยครับมีแค่แต้มเดียวเท่านั้นครับ ก็ไม่มีอะไรจะเสียครับก็ต้องเปิดเกมแรกครับเพราะว่าเล่นในบ้านครับถ้าเปิดเกมแรกก็เสร็จทีมเยือนแน่นอนครับเพราะว่ากองหน้าคมเหลือเกินครับคู่นี้ครับ ผมมาหยิบคู่นี้มาเป็นคู่ VIP ครับในการวิเคราะห์ผมของค่ำคืนนี้ครับ ถ้าท่านใดสนใจเข้ากลุ่ม VIP ก็ @45OVR ครับ @45OVR ครับทักเข้ามาขอร่วมกลุ่มกันได้เลยครับในกลุ่มมีทัศนะมีเทคนิคมีตัวเน้นครับตัว VIP ครับตัวที่1ที่2ที่3ครับให้กับสมาชิกได้ร่วมลงทุนครับสำหรับค่ำคืนนี้ก็ขอทุกท่านโชคดีครับสวัสดีครับ